คลิปนี้พาเพื่อนๆมาเม้าท์มอยหอยสังเกี่ยวกับประเด็น หลังจากที่ LV เขาประกาศอย่างเป็นทางการแต่งตั้งให้น้องลิซ่าเป็น House Ambassador ก็เรียกได้ว่ามีกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่พาเพื่อนๆไปฟังกัน ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีก็ดีใจกับแบรนด์หลุยส์วิตตองมากๆ เหมือนถูกลอตเตอรี่แจ็คพอตจริงไหมเพื่อนๆที่ได้น้องลิซ่านะคะไปเป็น House Ambassador แม้ว่าจะมีการถกเถียงกันมากมายเกี่ยวกับเรื่องใช้คำดำรงตำแหน่งคือ LV เขาก็บอกว่าเพื่อที่จะให้เกียรติศิลปินต่างๆ ที่ได้เข้ามาทำหน้าที่นะคะ แต่นั่นแหละเพื่อนๆเบื้องหลังเราไม่รู้หรอกค่ะว่า scope งาน แล้วก็ขอบเขตมันเป็นอย่างไร อาจจะได้เห็นมากน้อยไม่เท่ากันแหละแอดว่าคงจะมีการวางแผนกันหลังบ้านเลยแต่ว่าแอดก็มองว่าน้องลิซ่าคือพิเศษใส่ไข่มากจ้ะซึ่งล่าสุดค่ะแฟนคลับเขามีการแชร์เรื่องนี้นะคะ กระเป๋าตังค์รุ่นลิซ่านั่นเองจ้านี่ค่ะเพื่อนๆโอ้แฟนคลับที่เขาเป็นผู้รู้น่ะเนาะแล้วก็ช้อปปิ้งอ่ะเขาก็บอกว่านานแล้วนะรุ่นนี้ราคาก็ดีด้วยค่ะทุกคนเฮ้ยแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ประจวบเหมาะมากๆเลยค่ะแม้ว่าจะเป็นรุ่นที่หลุยส์วิตตองเนี่ยเขามีก่อนหน้าที่น้องลิซ่าจะเข้ามาเป็น House Ambassador นะคะก็ถือว่ารุ่นนี้จะได้รับความนิยมนะแอดว่าเพราะชื่อแบบน้องลิซ่าเลยแล้วก็โอ้โหเหมาะมากดังนั้นแม่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะก็ตามกันได้เลยอย่างหน้าเว็บไซต์ไทยแลนด์อันนี้กระเป๋าสตางค์รุ่นลิซ่า 18,800 บาทไทยเว็บไซต์หลุยส์วิตตองประเทศไทยนะคะก็สามารถจัดกันได้นะจ๊ะด้านในก็จะเป็นสีชมพูซึ่งมีหลากหลายให้ได้เลือกสรรค่ะแต่ว่าใดๆไปดูข้อมูลจากพี่ๆที่เขาเป็นแบบสายช็อปนะเนาะเขาบอกว่ามันมีนานแล้วจ้าแต่ก็ถือได้ว่าน่ารักหลายคนกำลังจับจ้องอยู่ว่าอุ้ยอยากได้เลยแล้วก็ยิ่งบวกกับน้องลิซ่านี่ค่ะเข้ามาเป็น House Ambassador ก็ยิ่งเพิ่มความอยากได้ให้กับรุ่นนี้แอดก็มองว่ายอดขายน่าจะปังๆดังๆไปเลยจ้าล่าสุดคุณนิโคลาหรือว่าคุณนิโคลัสได้มายินดีต้อนรับน้องลิซ่าสู่ครอบครัวหลุยส์วิตตองลิซ่านี่ค่ะยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวของหลุยส์วิตตองลิซ่าโอ้โหปังมากแม่แล้วล่าสุดนะคะเพื่อน VALENTINA แฟนสาวของพี่เจบาวินนะคะแล้วก็เป็นเพื่อนกันไปงานของแท็กฮอยเออร์ก็บ่อยเนาะล่าสุดก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ support น้องลิซ่าด้วยเช่นกันนอกจากนี้ค่ะใน IG ของน้องลิซ่าก็ยังได้เห็นเขาบอกว่าเป็นหลุยส์จิวเวลรี่คนออกแบบนั่นเองนะคะมาเม้นด้วยที่น้องมาลงชุดนี้ซึ่งเป็นคอลเลคชันใหม่ของ LV เลยนะคะเนี่ยแล้วก็นี่ค่ะแฟนคลับเข้าไปถ่ายมาที่ช็อปของ LV ก็มีการเอามาใส่หุ่นวางขายเรียบร้อยซึ่งคลิปนี้ก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆน้องลิซ่าของเราเดินทางแล้วรอติดตามความปังของเต้าลิสกันได้เลยจ้ามีให้ดูวีดแน่นอนค่ะแม่ๆอย่างน้อยก็ moment ที่สนามบินแล้วนะปังสุดๆค่ะลูกลิสไปทำหน้าที่ House Ambassador ให้เต็มที่นะคะเพราะว่าแอดก็มองว่ามันเป็นการขายของได้ทุกวินาทีเลยนะเพื่อนๆโดนจับตามองตั้งแต่สนามบินแล้วค่ะว่าน้องลิซ่าแต่งตัวยังไงใช้กระเป๋าแบบไหนดังนั้นทุกที่คือรันเวย์เป็นกำลังใจให้น้องลิซ่าค่ะพร้อมหวีดม เดินทางปลอดภัยนะคะเต้าลิสคลิปนี้ค่ะก็เมาส์มอยต่อจากคลิปที่ได้นำเสนออย่างตื่นเต้นว่าคุณโจปลื้มได้เจอน้องลิซ่าและก็หลายๆคนก็มองว่าอ่ะน่าจะไปปารีสโอลิมปิกแหละส่วนจะมีบทบาทอะไรในโอลิมปิกหรือไม่ต้องรอจับตามองเพราะทุกสิ่งทุกอย่างคือเซอร์ไพรส์เราหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการประกาศตำแหน่งล่าสุดแม้ว่าจะมีการเมาส์กันมานานแล้วนะว่าเมื่อไหร่จะประกาศแต่พอประกาศปุ๊บก็คือเรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์ส่วนโอลิมปิกอย่างน้อยก็ต้องได้หวีดน้องลิซ่านะจ๊ะถ้าหากว่าน้องปรากฏตัวที่ปารีสขอให้เดินทางสวัสดิภาพค่ะเต้าลิส
Gold teeth sitting on a dash, she a rock star, make your favorite singer wanna rap, baby la la.